สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุดินวันนี้ ราศีพฤษภราศีกันย์และก็ราศีมังกร คนโสดใน 3 เดือนนี้จะมีแฟนไหมเรามาฟังคำนายดวงความรักของชาวธาตุดินกันเลยครับว่าดวงความรักและความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนะครับคุณจะมีแฟนจะมีความรักจะมีคนรัก จะมีคนที่เข้าใจหรือเปล่ามาฟังคำนายกันเลยครับผมจะมือนอน3เซตนะครับเซต3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกเลยนะครับว่าดวงความรักนะครับและความสัมพันธ์ของคนโสดนี้นะครับจะมีคนเข้ามาและเป็นคนที่คุณจะรักและใช้ชีวิตร่วมกันหรือเปล่านะครับสำหรับชาวธาตุดินมาเริ่มต้นที่เซตที่1ก็ได้เลยครับผมบอกเลยว่ากับเรื่องของความรักนะครับและความสัมพันธ์เนี่ยของชาวธาตุดินเองแล้วเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะครับสำหรับความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรภาพนะครับผมต้องบอกเลยว่ามิตรภาพอันดีเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นคู่รักหรือว่าเป็นแฟนในอนาคตในที่นี้เองเนี่ยคุณไม่เชื่อใจใครสำหรับเรื่องของความรักอยู่แล้วผมบอกเลยว่าชาวธาตุดินนะครับปัญหาสำหรับชาวธาตุดินเองเนี่ยคือความไม่เชื่อใจความไม่ไว้ใจการไม่ศรัทธาในความรักการถูกหักหลังการถูกหักอกการถูกทำผิดพลาดนะครับสำหรับความรักหรือทำให้ความรักมันมีจุดด่างเกิดขึ้นสำหรับชีวิตนะครับผมมองว่าโดยภาพรวมในเซตแรกนี้เนี่ยผมมองว่าความรักเองเนี่ยยังไม่ได้เกิดขึ้นในช่วง3เดือนนี้เพราะว่าในช่วง3เดือนนี้เนี่ยหนึ่งเลยคือคุณจะไม่ได้เจอคนที่เข้าใจและเป็นคนที่จริงใจสำหรับคุณ2เลยคือคุณจะไม่ไว้ใจสำหรับเรื่องของความรักครับ3เลยคือถ้าจะรักใครสักคนหนึ่งหรือมีคนเข้ามาเนี่ยคุณจะไม่ไว้ใจเขาเลยนะครับทุกอย่างถูกหารครึ่งแบบทั้งหมดผมมองว่าความสัมพันธ์นะครับในช่วง3เดือนนี้ยังไม่มีคนที่ใช่ครับเซต2ครับเป็นไงบ้างนะครับสำหรับชาวธาตุดินเรื่องของความรักนะครับในเซต2ครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าภาวะสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในช่วง3เดือนนี้หลายๆท่านหลายๆคนนะครับ1เลยคือได้เปลี่ยนงาน2เลยคือได้ปรับโยกย้ายตำแหน่งเกิดขึ้น3เลยคือการสอบการแข่งขันประสบความสำเร็จนะครับ4เลยคือมีความสุขและเป็นข่าวดีสำหรับคนในครอบครัวมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นกับคุณในครอบครัวนะครับผมมองว่าในช่วง3เดือนนี้ความรักยังไม่ได้ก่อเกิดนะครับสิ่งที่คุณคาดหวังยังไม่ประสบความสำเร็จแต่จะมีด้านอื่นๆเข้ามาแทนที่ครับคือความสำเร็จในเรื่องของการงานความสำเร็จในทิศทางอนาคตของตนเองการวางแผนอะไรก็จะเห็นผลในทางที่ดีนะครับมีสิ่งดีมาตอบโจทย์แต่สำหรับเรื่องของความรักเองเนี่ยผมบอกเลยว่าองค์รวมแล้วยังไม่มีใครไปต่อสำหรับคุณได้นะครับเส้นทางนะครับเป็นไงบ้างนะครับสำหรับชาวธาตุดินราศีพฤษภราศีกันและก็ราศีมังกรนะครับคนโสดใน3เดือนนี้จะมีแฟนไหมนะในเส้นทางนะครับก็บอกอย่างชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นไปได้ยากสำหรับเรื่องของความรักนะเพราะว่าชาวธาตุดินเองเนี่ยอาจจะต้องไปเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างนะครับเปลี่ยนที่ตัวเราด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนที่ความคิดด้วยนะครับสำหรับมุมมองความรักเพราะคุณไม่เชื่อใจใครง่ายๆอยู่แล้วนะครับและแกนหลักสำหรับเรื่องนี้เองเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของภาวะความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้ยากนะครับการพัฒนาต่อไม่มีนะครับเป็นปัญหาเกิดขึ้นรวมถึงภาวะความคิดถึงเนี่ยยังมีเรื่องของคนเก่าๆเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยความคิดของคุณยังอยู่ในวังวนเดิมๆนะครับยังอยู่ณจุดเดิมหลายๆท่านนะครับสำหรับคนโสดเองแล้วเนี่ยยังรอแฟนเก่ายังรอคนเดิมๆอยู่ยังรอคนในความสัมพันธ์เก่าอยู่ผมเลยมองว่าในช่วง3เดือนนี้นะครับชาวธาตุดินนะครับสำหรับคนโสดเองเนี่ยยังไม่ได้เจอใครที่ใช่นะครับหรือว่ายังไม่ได้มีใครที่ดีเข้ามาและเรื่องแฟนเนี่ยก็ยังห่างไกลสำหรับคุณใน3เดือนนี้ครับ